สวัสดีชาว BumpUpIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับช่วงนี้หลายๆคนก็คงจะ work from home หรือว่าทำงานกันที่บ้านมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยจากโควิดผมเองก็หวังว่าให้ทุกคนเนี่ยผ่านช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปพร้อมๆกันด้วยดีนั่นเองครับวันนี้ครับมือถือที่ผมจะเอามารีวิวนะครับเป็นมือถือที่หลายๆคนเนี่ยถามมาเยอะมากมายว่าเฮ้ยพี่บัมอยากได้มือถือที่ราคาต่ำกว่าหมื่นนะครับแล้วก็ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะอยากได้ต่ำกว่าหมื่นด้วยแล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย ห้าจี หลายๆที่เนี่ยก็รองรับเกือบจะครอบคลุมในประเทศไทยเกือบทั้งหมดแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจัดมือถือตัวนี้ครับจาก Oppo มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับนั่นก็คือ Oppo A เจ็ดสี่ ห้าจี นั่นเองครับตัวนี้เปิดราคามาถือว่าน่าสนใจมากครับเป็นตระกูล A ตัวที่เรียกว่ารองรับ ห้าจี และราคาต่ำกว่าหมื่นครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับขายในช่องทางออนไลน์และก็ True เท่านั้นนะครับตัวนี้มันน่าสนใจยังไงครับตัวนี้รองรับ ห้าจี อย่างแน่นอนใส่ซิมไปปุ๊บนะครับใช้ ห้าจี ได้เลยนะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับนั่นก็คือ Snapdragon สี่แปดศูนย์ ครับเพิ่งออกมาล่าสุดประมาณเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับถูกจับมาใส่ในตัว a เจ็ดสี่ ห้าจี ตัวนี้เรียบร้อยครับ Ram หก ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับพื้นที่เยอะเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของหน่วยความจำนะครับหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับเป็นแบบ Full HD Plus จอเป็น แอล ซี ดี แล้วก็ตัวนี้รองรับ refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยครับตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังที่ครบทุกระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังในมุมปกติ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ Macro สอง ล้านพิกเซลแล้วก็ Mono สอง ล้านพิกเซลขณะที่กล้องหน้านั้นนะครับอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับให้แบตเตอรี่มาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์และก็ให้ fast charge มาที่ สิบแปด วัตต์ด้วยครับเดี๋ยวนี้เราจะไปดูกันนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ที่เป็น High End ต่างๆเนี่ยใส่ไว้ใน a เจ็ดสี่ ห้าจี ตัวนี้ไปดูรีวิวกันเลยครับผม Oppo A เจ็ดสี่ ห้าจี ตัวนี้มาด้วยกัน สอง สีครับ ก็คือสีที่เป็นตัว Space Silver หรือว่าสีเงินตัวนี้นะครับ อีกสีหนึ่งก็คือตัว Fluid Black หรือว่าสีดำนะครับ ตัวนี้ Space Silver หรือว่าสีเงินอารมณ์มันก็จะดูล้ำๆดูทันสมัยดูแบบสะอาดสะอ้านนะครับ ด้านล่างเขียนว่า Oppo นะครับ แล้วฝาหลังของเขาเนี่ยเป็นรอยนิ้วมือยากมากๆเลยทีเดียวครับ ตัวนี้นะครับกล้องเรียงกันมา สี่ ตัวเป็นแบบลักษณะตัว C นะครับ เขียนด้านหลังว่า สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอ ไอ Quad Camera นั่นเองครับ ด้านข้างของตัวเครื่องด้านขวาครับ ตัวนี้จะมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับ ซึ่งทำได้เร็วเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงการสแกนใบหน้าที่หน้าจอด้วยนะครับ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันครับ ส่วนด้านล่างของตัวเครื่องครับ มี speaker หรือว่าตัวลำโพงหนึ่งตัวนะครับ ช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C ตัวนี้รองรับที่ สิบแปด วัตต์นะครับ ไมโครโฟน หนึ่งตัวครับ แล้วก็ช่องสำหรับเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิล ซึ่งแถมหูฟังมาให้เราในกล่องเรียบร้อยครับ ด้านซ้ายมือครับ ตัวนี้มาพร้อมกับปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ และช่องสำหรับเสียบซิม ซึ่งตัวนี้รองรับ สอง นาโนซิม ใส่ตัวซิม ห้าจี ไปปุ๊บ ใช้งานได้เลยนะครับหน้าจอขึ้นเลยฮะ ห้าจี ครับ ส่วนด้านบนนะครับดีไซน์มาเรียบๆแบบนี้ จอของเขาขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วครับ เป็น Full HD Plus ชนิดของหน้าจอเป็น แอล ซี ดี นะครับ ตัวนี้รองรับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Hyper Color ด้วยนะครับ คือในเรื่องของการถ่ายหน้าจอเนี่ย นอกจากลื่นไหลแล้ว ในเรื่องของสีสันยังได้สีสันที่เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยครับ ในเรื่องของการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ถือว่าจับถนัดกระชับมือนะครับ ตัวนี้น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมนะครับ และความหนาของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ แปดจุดสี่สอง มิลลิเมตรครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับ และครอบโดยตัว ColorOS เวอร์ชันสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ ที่ผมบอกไปว่าเขาใส่ฟีเจอร์ที่เด็ดๆเข้าไปในตัว ColorOS เวอร์ชันสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ ในเรื่องของ Privacy Assistant ครับ มีอยู่ สาม อย่างหลักๆที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ลองใช้นะครับ ก็คืออันแรกครับ ก็คือในส่วนของ Hey Tab Cloud นั่นเองครับ Hey Tab Cloud เนี่ยเหมือนกับเป็นการเก็บข้อมูลส่วนตัวของเราเวลาที่เราใช้งานมือถือตระกูลของ Oppo แล้วเราแบบมีการ backup เอาไว้นะครับ เกิดวันหนึ่งข้อมูลเราหายไปเราสามารถที่จะกู้คืนกลับมายังเครื่องของเราได้นะครับ อันที่สองคือ App Lock นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความส่วนตัวในเรื่องของการใช้งานแอปต่างๆครับ กรณีที่เกิดว่าเพื่อนเราเอามือถือของเราไปใช้ เราไม่อยากให้ใช้ Facebook Instagram ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะล็อกแอปและใส่รหัสของเราเข้าไปได้เลยนะครับอันที่สามครับก็คือตัว Screencast Privacy Shield นะครับ ในกรณีที่เรา cast หน้าจอของโทรศัพท์มือถือเราขึ้นทีวีหรืออะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะเก็บข้อมูลต่างๆ เวลาที่มันมี notification เด้งเข้ามานะครับ ก็จะไม่เตือนในทีวีทำให้เขาไม่เห็นข้อมูลส่วนตัวของเราครับ อีกอันหนึงนะครับ ผมมองว่าดีมาก ๆ เลยทีเดียวกับตัว Idle Time Optimizer นะครับ ตัวนี้เนี่ยในขณะที่เรานอนหลับหรือว่าช่วงกลางคืนเนี่ยครับเครื่องจะมีการสแกน แล้วก็เคลียร์พวกขยะต่างๆ ในตัวเครื่องของเราเนี่ยให้หมดไปทำให้เพิ่มพื้นที่ในตัวเครื่องของเรา แล้วก็ทำให้เครื่องของเราเนี่ยเร็วยิ่งขึ้นครับ โอเคครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ผมบอกได้เลยว่า Snapdragon สี่แปดศูนย์ ตัวนี้รองรับ ห้าจี นะครับ ตัวนี้ถือว่ามีความแรงนะครับ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าปรับมาจาก สี่หกศูนย์ เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ในเรื่องของความเร็วนะครับ ในเรื่องของ จี พี ยู หรือว่าการ์ดจอเนี่ย จี พี ยู นี่นะครับแรงขึ้นเนี่ยถือว่าเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมแบบ แปด นาโนเมตรครับ เจ๋งมาก ๆ คือ Qualcomm ผลิตตัวนี้มารองรับ ห้าจี และราคาดีด้วยนะครับ แล้วก็แรงด้วยทีเดียวกัน เดี๋ยวผมจะมีในเรื่องของการเล่นเกม พับจี ให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ห้าจี แน่นอนนะครับ สองจุดสี่ ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งาน Facebook Instagram นะครับ ไหลลื่นมาก ๆ ครับ ด้วยความที่หน้าจอของเขาเป็นแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็เป็น Hyper Color สีสันเนี่ยเพิ่มเติมมาอย่างเต็ม ๆ และในขณะที่ความไหลลื่นของหน้าจอก็ไม่แพ้กันครับ ผมเองเนี่ยใส่ซิม ห้าจี ไปนะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ลองดูในเรื่องของความไหลลื่นต่างๆครับ ถือว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยทีเดียวนะครับ ทั้งในส่วนของ Facebook นะครับ ในเรื่องของ Instagram ก็เช่นเดียวกันครับ นิดนึงครับที่ผมยังไม่ได้พูดก็คือเรื่องของการระบายความร้อนกับเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่ฮะ คุณสมบัติหนึ่งของตัว Snapdragon สี่แปดศูนย์ นะครับที่เขาทำเพิ่มเติมมาจากตัวที่เป็น สี่หกศูนย์ ในตัวที่ก็ออกมาก่อนหน้านี้นะครับคือเขาจะเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับและผมเองเนี่ยลองมานะครับเมื่อวานวันหนึ่งเต็มๆนะครับใส่ซิม แล้วก็วันนี้เนี่ยผมข้ามวันมาแล้วนะครับแล้วก็ใช้งานมีการเอาไปลองเล่นเกมกับแก๊ง พับจี ของผมนะครับการใช้งานทั่วไปเอาไปถ่ายรูปที่สยามมา ถือว่าใช้งานได้ข้ามวันอย่างแน่นอนตัวนี้ประหยัดพลังงานมากๆนะครับและสำหรับคนที่กลัวในเรื่องของความร้อนนะครับตัวนี้มี Multi Cooling System มาในเรื่องของการป้องกันความร้อนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยตัว Snapdragon นะครับถ้าเกิดมันแรงมากๆมันจะมีในเรื่องของความร้อนเพิ่มเติมเข้ามา แต่ตัวนี้เนี่ยผมลองเล่นเกมไปแล้วนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีแค่อุ่นๆเท่านั้นเองครับพูดถึงในเรื่องของเกมกันบ้างนะครับ ตัว Oppo A เจ็ดสี่ ห้าG ตัวนี้สบายใจได้เลยครับ เพราะว่าเลือกใช้ Snapdragon สี่ สี่แปดศูนย์ ครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัว จี พี ยู หรือว่าการ์ดจอของเขาเนี่ยดีขึ้นกว่าตัวที่เป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ ถึง หนึ่ง เท่าตัวหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เล่นเกมนะครับบนสถาปัตยกรรมแบบ แปด นาโนเมตร ตัวนี้ไหลลื่นมากๆครับ การปรับเนี่ยถือว่ายังปรับได้ไม่สุดนะครับ แต่ว่าเล่นออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ พับ จี เนี่ยเอาไปเล่นได้แบบสบายๆ ยาวๆนะครับ ในเรื่องของการควบคุมความร้อนก็ทำได้ดีไหลลื่นแบบปลื้มปื๊ดลื่นปื๊ดแบบนี้ ผมก็เล่นกับเดอะแก๊งอยู่ทุกวันนะครับ ว่างๆก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็เอาตัวเอเจ็ดสี่
โอ้มีคน
ห้า จีตัวนี้ไปเล่นก็เยี่ยมยอดมากๆเลยทีเดียว ก็สามารถที่จะกินไก่ได้นะครับ คือจบในอันดับที่เป็นอันดับหนึ่งได้ด้วยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ ในเรื่องของความร้อนทำได้ดี ในเรื่องของระบบเสียงทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ผมลองทั้งลำโพงหนึ่งตัวที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ในส่วนของการเสียบหูฟังเข้าไปเล่นนะครับ เสียงใสชัด
เออนะ
เฮ้ยข้างหน้า
เฮ้ยมีตัววิ่งอยู่เนี่ยเห็นไหมเอาไปไหนแล้ววะ
นะ โอ้ย
อื้อหือจอดตรงกระสุนพอดีเลย
ช่วยด้วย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 
โอ้ยข้างบนเต็มเลยนะวิ่งกันเต็มเลยนะ
เอาละครับมาพูดถึงกล้องกันบ้างนะครับ ตัว Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวที่ครบทุกระยะนะครับ กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ รองลงมาเป็น Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และอีก สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเป็น Macro สอง ล้านพิกเซล และอีกตัวหนึ่งเป็น Mono สอง ล้านพิกเซลครับ ในขณะที่กล้องหน้าเขา สิบหก ล้านพิกเซลครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สยามนะครับ มาลองถ่ายรูปเล่นตั้งแต่ช่วงเย็นๆจนถึงค่ำเลยนะครับ ที่สยามตอนนี้ก็คนแบบน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ หลักๆเลยที่ผมอยากลองนะครับก็คือโหมดที่เป็น Ultra Clear หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยนะครับเข้าไปในส่วนของการถ่ายแบบเพิ่มเติมและเลือกที่เป็น เอช ดี Image นะครับ ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยครับเราสามารถที่จะขยายซูมเข้าไปดูแล้วมันไม่แตกนะครับ นี่คือสมบัติของการถ่ายแบบ Ultra Clear หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับจากกล้องตัวที่เป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนั่นเองครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ยังสามารถถ่ายในมุมวายได้นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างที่ผมถ่ายมาที่สยามวันนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัวที่เป็น mono นะครับแล้วก็ macro นะครับแล้วก็การถ่ายแบบบุคคลในลักษณะต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ภาพไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สิ่งที่ชื่นชอบอีกอันหนึ่งนะครับในส่วนของ เอ ไอ Beautification เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ครับ ตัวนี้ที่เขาบอกว่าทำออกมาได้ปรับแต่งหน้าของเราได้เนียนมากเป็นธรรมชาติมากๆเนี่ยอันนี้จริง ๆ เลยคุณผู้ชม คือผมปรับนะครับไม่ว่าจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ไอ Beautification นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสิ่งที่ผมรับได้คือความเนียนโดยเป็นธรรมชาติ คุณอยากได้จะเนียนแบบ สามสิบ ก็ได้ คุณจะเนียนแบบ หกสิบ ก็ได้ จะเนียนแบบ หนึ่งร้อย ก็ได้ แต่ว่าทุกระดับเป็นธรรมชาติจริงๆ จริงๆนะครับเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ ดูแบบมันไม่ fake มันไม่ดูแบบเหมือนไม่ตรงปกอะไรแบบนี้นะ คือภาพออกมาเนี่ยคือปรับความเนียนได้ อันนี้คือชอบมากๆเลยทีเดียวครับ ในส่วนของงานวิดีโอนะครับ ตัวนี้เนี่ยกล้องหลังเสียดายจริงๆครับ ถ่ายได้สูงสุดแค่ หนึ่งพันแปดสิบ เท่านั้นเอง ไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งแล้วกันครับ คือสูงสุดก็คือได้แค่ หนึ่งพันแปด แปดสิบ เท่านั้นครับเอาละครับมาถึงบทสรุปของ Oppo A เจ็ดสี่ มือถือ ห้าจี ตัวนี้ในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ บอกได้เลยว่าสิ่งที่ผมชื่นชอบก็คือ หนึ่ง ราคาดีครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีทอนด้วยตั้งงบไว้มีพันกว่าบาททอนเลยทีเดียวนะฮะ อันที่ สอง รองรับ ห้าจี เรียบร้อย ห้าจี ในกรุงเทพในเมืองไทยเนี่ยหลาย ๆ ที่รองรับแล้วนะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ อัปโหลดก็เร็วขึ้นนะครับ อันที่ สาม ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู ที่ถือว่าเป็นตัวเด็ดจริง ๆ ฮะ Snapdragon สี่แปดศูนย์ ตัวนี้นะครับ สถาปัตยกรรมแบบ แปด นาโนเมตร ยิ่งเล็กยิ่งดีนะ ผมก็งงมาก คือสถาปัตยกรรมแบบตระกูล สี่ มันได้แบบเลข แปด แล้วอะคือมันเจ๋งมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาไปเล่นเกมนะครับการควบคุมร้อนทำได้ดีนะครับ พับจี อย่างที่ผมเล่นมาไหลลื่นมากๆ การใช้งานทั่วๆไปหายห่วงเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ เนื่องจาก Snapdragon สี่แปดศูนย์ ตัวนี้เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพ และยังเน้นในเรื่องของพลังงานประหยัดแบตมากๆ ถึงวันนี้ผมใช้งานมาข้ามคืนมาแล้ว แบตเตอรี่ผมยังอยู่ฮะ แล้วตัวนี้ให้ fast charge เร็วมาอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆ แล้วในส่วนของกล้องต่างๆนะครับทำออกมาได้ดีนะครับ มีตัว Ultra Clear หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลมาให้เราด้วย กล้องในมุมวายก็มีมาให้นะครับ แล้วก็กล้องเซลฟี่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้ว เป็นธรรมชาติด้วย เอ ไอ Beautification นะครับ ถือว่าทั้งหมดทั้งมวลโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็มีอย่างหนึ่งครับเป็นข้อสังเกตในเรื่องของการถ่ายวิดีโอแล้วกันครับ ตัวชิปเซ็ตตัวนี้ สี่แปดศูนย์ เนี่ยนะครับเขายังไม่รองรับการถ่ายวิดีโอที่เป็น โฟร์เค เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่อยากจะเอาไปถ่าย โฟร์เค ตรงนี้ยังไม่รองรับนะจ๊ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้าจี มีคอมเมนต์อะไรฝากมาด้านล่างได้เลยนะครับ ตอบทุกคำถาม วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามกับ Bump Up iT ลากันไปแล้ว บ๊ายบาย